สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฝนค่ะ ฉันอายุ ยี่สิบหก ปี ฉันมีเรื่องเล่าของฉันเอง ที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน มันเป็นประสบการณ์ตรงของฉันเองค่ะ ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ฉันเรียนจบและทำงานแล้ว และตอนนี้ฉันทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยค่ะ ฉันอาศัยอยู่กับครอบครัวของฉัน มีแม่และพี่สาว ส่วนพ่อของฉัน ท่านเสียไปตั้งแต่ฉันยังเรียนอยู่ปีหนึ่ง ที่บ้านแม่ของฉันทำไร่ทำสวนค่ะ ส่วนพี่สาวของฉัน เธอเป็นครูสอนประจำโรงเรียนอนุบาลในตัวอำเภอ เธอแต่งงานกับพี่โม ซึ่งเขาเป็นรุ่นพี่ของพี่ฝ้ายที่โรงเรียนเดียวกัน พี่โม เขาเป็นคนอำเภอเดียวกัน แต่อยู่คนละหมู่บ้าน พี่เขาเป็นครูสอนพละ ซึ่งสอนอยู่คนละโรงเรียนกับพี่สาวของฉัน ฝน แม่ทำแกงใส่ไว้ในกล่องให้แล้วนะลูก เดี๋ยวแม่จะออกไปดูสวนก่อน เสียงแม่ของฉันเองค่ะ ในแต่ละวันของฉัน ก็มีแม่นี่แหละค่ะ ที่คอยทำกับข้าว ใส่กล่องให้ฉัน ตอนไปทำงาน อาหารที่แม่ทำอร่อยมากๆเลยค่ะ ถึงแม้บางวัน มันจะเป็นแค่กับข้าวธรรมดา ไม่ได้หรูหราอะไร แต่ฉันก็พอใจในสิ่งที่ฉันมี กับข้าวของแม่ ในวันทำงานของฉัน ฉันเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่โรงพยาบาลนี้ได้สามปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านั้น ฉันทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เมื่อก่อน ฉันเป็นสาวโรงงาน แต่ทำในส่วนของออฟฟิศ ตอนนั้นฉันได้คบกับผู้ชายคนหนึ่ง และเขาก็ได้ทิ้งฉันไปหาผู้หญิงคนอื่น ฉันเสียใจมากค่ะ ฉันก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน เราคบกันได้สองปีเต็ม เขาเป็นผู้ชายคนแรกของฉัน ที่ฉันยอมทำอะไรกับเขา แต่เราก็ไปกันไม่รอดค่ะ หลังจากที่ฉันกลับมาอยู่ที่บ้าน ฉันเองก็ไม่ได้คบกับใครแบบจริงจัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบฉันนะคะ มีหลายคนที่เข้ามาขายขนมจีบให้กับฉัน ฉันเองก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ที่บ้านของฉันเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ก็ถือว่าหลังใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ มีสามห้องนอน มีรั้วรอบขอบชิด ซึ่งฉันเองใช้เงินเก็บของฉัน ช่วยกันจ่ายคนละครึ่งกับพี่สาว ซึ่งพี่สาวของฉัน เธอได้กู้เงินรัฐบาลมาสร้าง และเธอก็จ่ายเงินก้อนใหญ่ไปก่อนแล้ว และส่วนของฉันก็ทยอยส่งให้เธอทุกเดือน พี่สาวของฉัน เธอเป็นคนดีมากๆค่ะ เธอดีกับทุกคนในบ้าน ฉันทำงาน วันหยุดของฉันก็หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้าน มีบางทีที่ฉันจะออกไปเที่ยวข้างนอกกับเธอ ฉันกับพี่ฝ้าย เราอายุห่างกันสามปี พวกเราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะ เธอตามใจฉันทุกอย่าง เธอเป็นพี่สาวที่ดีเอามากๆ เพราะแบบนี้นี่เองค่ะ ฉันถึงรักเธอมาก ฉันเลิกงานออกเวร กลับมาถึงบ้าน ก็หกโมงเย็น วันนี้ฉันขับรถไปเอง เป็นบางวันค่ะ ที่ฉันให้พี่ฝ้ายกับพี่โมมารับ เพราะที่ทำงานของเราอยู่ไม่ไกลกันมาก ฉันกลับบ้านมาหลังพี่ฝ้ายกับพี่โม ฉันขับรถเข้าไปจอดภายในบ้าน และเห็นรถจอดอยู่สองคัน คือรถของพี่โมกับรถของใครไม่รู้อีกหนึ่งคัน ฉันหิ้วของลงจากรถและเดินตรงเข้าไป ฝน ฝน มานี่ก่อนสิ เสียงของพี่ฝ้ายเรียกฉันให้เข้าไปหา พอฉันเดินเข้าไปหาเธอ ฉันก็เจอกับพี่ฝ้าย พี่โม และ ฉันนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และพี่สาวของฉันก็แนะนำให้ฉันได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆพี่โม พี่เขยของฉันเอง นี่ฝน เข้ามานี่ก่อนสิ นี่พี่เด่น เพื่อนของพี่โมนะ เขาเป็นครูสอนพละ แต่อยู่คนละโรงเรียนกับพี่โม พี่เด่น นี่ฝน น้องสาวของฝ้ายเองค่ะ เขาหันมายิ้มให้ฉัน และฉันเองก็ยกมือไหว้พี่เขา นั่งด้วยกันก่อนสิฝน วันนี้พี่ทำหมูกระทะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะ พี่จะได้มีเพื่อน พี่ฝ้ายพูดกับฉันเบาๆ ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวฝนต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ได้จ้ะ แล้วรีบมานะ ฉันยิ้มให้พี่ฝ้ายและเดินออกไป พอฉันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ฉันก็นั่งอยู่ที่หน้ากระจก อยู่แป๊บหนึ่ง แวบหนึ่งค่ะ หน้าผู้ชายคนนั้นก็เข้ามาในหัวของฉัน ทำไมเขามองฉันแบบนั้น ฉันคิดอยู่แป๊บหนึ่ง และฉันก็บอกกับตัวเองว่า ก็ไม่แปลกนี่คะ ที่ผู้ชายจะมองฉัน ฉันเป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ฉันไม่ใช่คนหลงตัวเอง หรืออะไร แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะทุกคน ตอนสมัยฉันเรียน ฉันเคยขึ้นประกวด นางนพมาศและนางสงกรานต์มาหลายเวทีอยู่เหมือนกันนะคะ ได้อันดับหนึ่งก็หลายเวทีเหมือนกัน ฉันเดินออกมาจากห้องของฉัน และเดินไปหาพี่ฝ้ายกับพี่โม ที่นั่งกันอยู่ที่หน้าบ้าน ฝน มาเร็วสิ มัวแต่ทำอะไรอยู่หรอ พี่รอเธอตั้งนาน อ๋อ ฝนคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนอยู่ค่ะ มานั่งข้างๆพี่เร็ว พี่ฝ้าย พี่สาวของฉัน บอกให้ฉันไปนั่งข้างๆ กระทะกำลังเดือด หมูที่ย่างกำลังส่งกลิ่นหอมโชย นี่ฝน วันนี้พี่ซื้อแต่ของที่ฝนชอบทั้งนั้นเลยนะ พี่ฝ้าย ตักหมูและผักให้ฉัน หมูกระทะหอมมากๆ ฉันเองก็ตักหมูเข้าปากอย่างไม่รีรอ ฉันเคี้ยวไม่ทันไร ดูเหมือนว่าหมูมันจะติดคอของฉัน พี่ฝ้าย ขอน้ำหน่อยเร็ว หมูติดคอหรอ ค่อยๆกินหน่อยสิ เป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะเราอะ จู่ๆ เพื่อนของพี่โมก็ยื่นแก้วน้ำมาให้ฉัน ฉันรับแก้วน้ำจากพี่เขาและเอามาดื่มอย่างเร็ว เขาถามฉันดูเป็นห่วงเป็นใยฉันมาก ตั้งแต่วันนั้นมา ฉันกับเพื่อนของพี่โม เราก็สนิทกันมากขึ้น มีโทรไลน์หากันบ้าง ถ้ามีเวลาว่างค่ะ เพื่อนของพี่โม ชื่อเด่นค่ะ ฉันเรียกเขาว่าพี่เด่น พี่เด่น เขาอยู่คนละอำเภอ แต่เขาเรียนมหาลัยที่เดียวกันกับพี่โม พวกเขาก็เลยเป็นเพื่อนที่สนิทกัน พี่เด่น เขาเป็นครูสอนพละ อยู่คนละโรงเรียนกับพี่โม หลังจากที่เรารู้จักกัน พี่เขาก็เที่ยวมาที่บ้านอยู่หลายครั้ง และดูท่าทาง คนที่บ้านจะชอบเขาเอามากๆ เวลาเขามาที่บ้าน พี่เขาชอบซื้อของมาฝากแม่ของฉัน พี่เขาอยู่เป็นค่ะ พี่เขาเป็นคนหน้าตาดี หน้าตาของพี่เขาจะคล้ายๆกับแฟนเก่าของฉันมาก จนบางครั้งฉันคิดไปว่า ฉันเองก็ไม่อยากจะคุยกับเขาด้วยซ้ำ ฉันกลัวประวัติซ้ำรอยเอามากๆค่ะ ฉันไม่อยากเจ็บอีก แต่ฉันก็ชอบพี่เขาไปแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันลอยกระทงค่ะ พี่ฝ้ายและพี่โม พวกเราชวนกันไปลอยกระทงที่อำเภอ วันนั้นมีพี่เด่นไปกับพวกเราด้วยค่ะ เราเอารถไปสองคัน ส่วนฉัน พี่เด่นบอกว่าจะขับรถมารับ พี่ฝ้ายกับพี่โมขับรถออกไปก่อนฉัน ฉันนั่งรอพี่เด่นอยู่แป๊บหนึ่ง พี่เด่นเขาก็ขับรถเข้าบ้านมา และฉันกับพี่เด่นก็ขับรถออกไปตามหาพี่ฝ้ายกับพี่โม ระหว่างทางฉันนั่งรถไปกับพี่เด่น เขาก็ถามฉัน รอพี่นานไหม ฉันก็ตอบพี่เขาออกไปว่าไม่นานค่ะ เวลาฉันอยู่ต่อหน้าพี่เขา ฉันจะนั่งเงียบ เพราะฉันเป็นคนที่ขี้อาย ก็มีแต่พี่เด่นค่ะ ที่เขาเป็นฝ่ายถามฉัน เรื่องนั้นเรื่องนี้ เขาเป็นคนคุยเก่งเอามากๆ เขาไม่เคยหยุดพูดเลยค่ะ ตั้งแต่ขับรถออกจากบ้านมา พอไปถึงสระใหญ่ ซึ่งเป็นที่ที่ทางอำเภอจัดงานลอยกระทง พี่เด่นเขาขับรถวนหาที่จอดรถอยู่นาน เพราะวันนี้คนมาเที่ยวที่งานเยอะมากค่ะ ทั้งรถทั้งคน กว่าจะได้ที่จอดรถ ก็ขับรถหากันอยู่นาน และก็ห่างจากงานพอสมควร ระหว่างทางจากที่จอดรถ มาที่งาน เราก็ต้องเดินเอาละค่ะ ระหว่างทางมา ก็มีแม่ค้าตั้งร้านขายกระทง มีหลายร้านอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ฉันกับพี่เด่น เราไม่ได้แวะซื้อค่ะ เพราะฉันทำกระทงมาเอง ฉันทำกระทงมาแค่อันเดียว เพราะพี่เขาบอกว่าทำแค่อันเดียวก็พอ จะได้ลอยด้วยกัน ฉันหยิบโทรศัพท์ออกมา เพื่อโทรหาพี่ฝ้ายกับพี่โม เราได้คุยกันค่ะ แต่คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะเสียงเพลงดังทั้งงานเลยค่ะ ฉันหาพี่ฝ้ายกับพี่โมไม่เจอเลย ฉันติดอยู่ที่งานประมาณสามชั่วโมงเห็นจะได้ และดูท่าทางดึกมากแล้ว ฉันกลัวพี่ฝ้ายเป็นห่วง ฉันเลยชวนพี่เด่นกลับ พี่เด่นเลยบอกว่า ขออยู่ต่ออีกแป๊บหนึ่งได้ไหม เพราะเขายังอยากจะอยู่กับฉันแบบนี้ต่ออีก ฉันเองก็กลัวแม่และพี่สาวจะว่าเอา แต่ฉันก็อยากอยู่กับพี่เขาต่ออีกเหมือนกันค่ะ ฉันกับพี่เด่นเรานั่งคุยกันอยู่ข้างสระใหญ่ เรานั่งคุยกัน ที่นี่ไม่ค่อยมีคนเดินผ่านมาหรอกค่ะ มีแค่ฉันกับพี่เขาแค่สองคน ตกดึก ที่นี่อากาศเริ่มเย็น เราคุยกัน แล้วพี่เขาก็ขอฉันเป็นแฟนในคืนนั้น ระหว่างทางตอนนั่งรถกลับมาบ้าน พี่เด่นเขาแวะจอดรถอยู่ข้างทาง และเขาก็ขอฉันทำแบบนั้น ฉันตกใจมากค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะกล้า เพราะฉันเพิ่งตอบตกลงเป็นแฟนกับพี่เขา บรรยากาศทั้งในและนอกดูเป็นใจให้ฉันใจกล้า ฝน ทำแบบนั้นให้พี่หน่อยสิ เขาบอกให้ฉันทำ ทำอะไรล่ะคะ จากนั้นเขาก็จับมันออกมา นี่ไง ฝนขึ้นมาสิ เขาบอกให้ฉันขึ้นไปทำท่าควบม้า ก่อนจะให้ฉันนั่งทับมันลงไปบนขวดน้ำใหญ่ของเขา มันถูกยัดเข้าไปในแจกันใบใหญ่ของฉันได้อย่างง่ายดาย ม้าตัวนี้ดูท่าทางพยศเอามากๆค่ะ ฉันเองก็ขึ้นควบม้าอยู่นาน จนเสร็จ และพี่เขาก็ขับรถพาฉันไปส่งถึงที่บ้านค่ะ